หมอปลายเปิดคำทำนายดวงเมือง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตือนห้าเหตุการณ์สำคัญต้องระวัง เป็นปีแห่งไฟ กำลังเป็นเรื่องที่น่าสนใจตื่นเต้นกับคำทำนายดวงเมืองของหมอปลาย หลังจากที่ก่อนหน้ามีหลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง ตรงกับที่หมอปลายได้ทำนายไว้หลายครั้ง ล่าสุดได้เผยคำทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตือนเรื่องที่ต้องระวังห้าเหตุการณ์ใหญ่ๆด้วยกัน เหตุการณ์หนึ่งจะมียักษ์ตนหนึ่งออกอาละวาด เป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนไหม จะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรง ที่เกิดจากลูกอมราคาถูก หรือมีภาวะทางการเงิน ทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัดจนกลายเป็นข่าวใหญ่โต และมีคนตายประมาณหลักสิบ ช่วงเดือนที่หนึ่ง ถึงเดือนที่สามของปี เหตุการณ์ที่สอง ยานพาหนะสี่ล้อ จะเกิดจากการง่วงนอน ความคึกคะนอง ทำให้เกิดอุบัติเหตุ มีคนเสียชีวิตมากมาย ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหตุการณ์ที่สาม จะได้รับสิ่งใหม่ๆจากประเทศใหญ่ ที่เปิดแพร่กระจาย ในเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สาม ยังไม่มีโรคที่น่ากลัว เท่าเดือนหกและเดือนเจ็ด โดยที่เราจะได้รับจากประเทศใหญ่ ตีเปิดมือกำแพงยาว จะมีคนเสียชีวิต แต่จะไม่ถูกวิจัยว่าเป็นโควิด แต่เป็นโรคเกี่ยวกับปอดแทน และเหตุการณ์ที่สี่ ในช่วงปีใหม่ มีเรื่องเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่ง มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยม มีความคล้ายเวที มีคนล้นออกมา จะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์ ที่ไหนอึดอัดคนเยอะให้หลีกเลี่ยง และเหตุการณ์ที่ห้า ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีแห่งไฟ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟ จะมีการระเบิดใต้น้ำ ประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆ ให้หลีกเลี่ยง และโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ และวันนี้เราจะมาผ่าดวงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุดวิปโยค กับสามโหรชื่อดัง การเมืองแตกแยกธุรกิจสีเทาครองเมือง สูญเสียบุคคลสำคัญ เปิดชะตาในปีเถาะบ้านเมืองปั่นป่วนร้อนแรงเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนขั้ว ผู้นำไม่ดีโควิด สิบเก้า ยังคงอยู่ หมอดูดังเตือนระวังเรื่องสูญเสียบุคคลสำคัญ คอร์รัปชันธุรกิจสีเทาเพียบ วันซ้ำรอย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด การเมืองป่วนมหาวิปโยค มันมีทั้งดีและไม่ดี ประการแรก พระราหูกำลังโคจรอยู่ตรงราศีเมษ จนกระทั่งมาถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระราหูจะให้โทษมากกว่าให้คุณ และราหูเกิดมาทับลัคนาเมือง และทับ และนั่น ซึ่งพระอาทิตย์ก็หมายถึงบุคคลสำคัญ เป็นเจ้าเรือนคุณของดวงเมือง ฉะนั้นแล้วทำให้พระอาทิตย์หม่นหมอง เสียหาย และพระราหูก็ครอบงำดวงเมือง ทำให้สิ่งที่ไม่ดี กิจการสีเทาๆ หรือผู้มีอิทธิพล จะครอบคลุมชะตาเมือง จนกว่าพระราหูจะย้ายออกไป บ้านเมืองก็น่าจะค่อยๆดีขึ้น อาจารย์พิญโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ อาจารย์ได้กล่าวว่า อนาคตดวงเมืองประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาพรวมนั้นยังคงหนักหน่วงหลายๆเรื่อง โดยเฉพาะสถานการณ์ทางการเมือง ที่ส่อเค้าความรุนแรง รวมถึงระบาดที่ยังระบาดหนัก ดาวเคราะห์มีหลายดวง บางดวงก็ให้คุณ บางดวงก็ให้โทษ แต่สำหรับพระราหูก็จะเป็นด้านให้โทษ พระราหูจะมีวงรอบการโคจร สิบแปด ปี ที่จะมาอยู่ในราศีเมษหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา สิบแปด ลบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นวงรอบของพระราหู ซึ่งในปี สี่เจ็ด ก็เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นทางการเมืองก็ปั่นป่วนวุ่นวาย ทางด้านภัยพิบัติ ก็มีเหตุการณ์ทะเลที่ใกล้เกาะสุมาตรา ทำให้เกิดสึนามิในปี สี่เจ็ด ชาวโลกตายเป็นแสน คนไทยตาย หกพัน กว่า และก็มีการสูญเสียบุคคลสำคัญด้วย เพราะฉะนั้น วงรอบของราหูก็เป็นวงรอบที่กลับมาทับลัคนาเมือง ทับอาทิตย์ ในดวงเมืองอีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์พวกนี้มันก็วนๆเวียนๆมาอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะราหูเป็นจอมอสูร เป็นจอมมารฝ่ายร้าย ส่วนพระฤหัสบดีก็เป็นประธานฝ่ายสุเคราะห์ ถือว่าเป็นจอมเทพ เพราะฉะนั้นเกิดดาวสองดวงประชันกันในปีหน้า เพราะฉะนั้นฝ่ายเทพกับฝ่ายมารก็เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นถึงสีดำกับสีขาว ความดีกับความไม่ดี ถ้าเป็นทางการเมืองก็เป็นพรรคฝักฝ่ายมาร จะเกิดการผสมกลมกลืน เพราะฉะนั้นพวกพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้าน ก็มีการเปลี่ยนแปลงแบบผสมกลมกลืน ฝ่ายรัฐบาลไม่ใช่จะอยู่แค่นั้น ฝ่ายค้านก็เช่นกัน ก็จะเกิดการผสม อีกฝ่ายก็อาจจะมาอยู่กับอีกฝ่ายหนึ่ง เปลี่ยนฝั่ง เปลี่ยนขั้ว แต่สำหรับประชาชนก็จะได้รู้ ได้เปรียบเทียบ ถึงการเมืองทั้งสองฝ่ายได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อการตัดสินใจเลือกตั้งในคราวต่อไป สำหรับดวงเมืองในปีเถาะนั้น ด้านนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ก็ได้ทำนายไว้ว่า ตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเมืองน่าจะรุนแรงเพราะการสวนกัน ของดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ กับราหูซึ่งเป็นดาวบาปพระเคราะห์ เกิดการเปรียบเทียบ ซึ่งก็สอดคล้องกับอาจารย์โสรจักรนวลอยู่ โหรชื่อดังฉายานอสตราดามุสเมืองไทย ที่ได้กล่าวถึงดวงเมืองไทยว่า ยังเป็นที่น่าจะมีเหตุการณ์หลายเรื่องที่รุนแรง จัดว่าเป็นปีแห่งมหาวิปโยค เป็นปีค่อนข้างหนักหน่วง การเมืองใครมาเป็นผู้นำคนใหม่ก็ไม่ดี เกิดแตกแยก สามัคคีบางช่วงรวมกัน ก็เพื่อผลประโยชน์ รวมทั้งบ่งถึงความยุติธรรม จะค่อยๆถูกกลืนหายไป อำนาจหลงระเริง มรสุมโรคระบาดสูญเสียบุคคลสำคัญ ถึงอย่างนั้นก็ยังมีเรื่องราวดีๆ ให้ได้เบาใจบ้าง นายกสมาคมท่านบอกว่า ผ่าดวงด้านเศรษฐกิจพบว่า ก็มีทั้งดีและไม่ดี แต่น่าจะดีกว่าช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา เนื่องจากดาวพฤหัสบดี โคจรมาทับลัคนาเมือง ทับพระอาทิตย์ในดวงเมือง ตำราบอกว่าดวงเมืองจะโชคดี ผู้ใหญ่จะให้คุณ เรื่องดีๆก็คือ ดาวพฤหัสบดีมาทับพระอาทิตย์ ก็ถือว่าเป็นดวงดี ถือว่าให้คุณและอีกดวงก็คือดาวเสาร์ หลังจากวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ในเรื่องของโครงการสำคัญสำคัญที่จะสำเร็จผล เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง โดยเฉพาะโครงการใหญ่ๆที่กระทบต่อคนจำนวนมาก ไม่เพียงแค่นั้น ราหูก็เป็นลาภะ หมายถึงด้านรายได้โชคลาภความสำเร็จ เพราะฉะนั้น การแข่งขันทางเศรษฐกิจการเงินการค้าก็มีมากขึ้น บ้านเมืองจะมีช่องทางในการแสวงหารายได้ แสวงลาภเข้ามาใช้ในการแก้ขัดข้องปัญหาอุปสรรคของดวงเมือง โดยวิธีกู้หรือวิธีต่างๆ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าตั้งแต่ราหูอยู่ในราศีพฤษภ เขาก็เรียกกันว่าราศีผลทรัพย์ ราศีอยู่ในราศีเมษ ซึ่งก็เรียกอยู่ในราหูพ้นตัว แต่พอมาราศีมีนก็เกิดอาการเมาหมัด เปรียบเทียบเหมือนนักมวยขึ้นชก พอลงจากเวทีก็ยังเมาหมัดอยู่ เพราะฉะนั้นอาการอย่างนี้ก็จะเป็นไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้แล้ว ทางด้านอาจารย์ฟองสนานจามรจันทร์ แม่หมอนักวิเคราะห์ดวงชะตาชื่อดัง ก็ได้เผยคำทำนาย โดยผ่านโหนฟองสนาน ถึงสถานการณ์โรคระบาด ตลอดจนถึงการสูญเสียบุคคลสำคัญ ประชาชนคนเดินดิน อยู่ในบรรยากาศอ้อยอิงอยู่กับความทุกข์ใจร้อยแปด ด้วยเรื่องหนี้สินการเจ็บไข้ได้ป่วย เจอเหตุการณ์ใหญ่ให้อกสั่นขวัญแขวน หรือเศร้าระทม ทางด้านวงการดาราคนเด่นดังศิลปินเซเลบ ยังอยู่ในบรรยากาศของดวงตกทุกข์ใหญ่ จากการผัดพรากสูญเสีย ฟืน ไฟ ก๊าซ ควัน ระเบิด อย่างอ้อยอิงรอเกิดอยู่ รวมทั้งราคาพลังงานยังกดดัน วาระออกจากทุกข์ใหญ่ของเมือง เริ่มวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันที่ หนึ่ง มีนาคมปี หกหก เป็นต้นไป อุบัติเหตุ บาดเจ็บ ล้มตาย เสียหายเป็นหมู่กลุ่มก้อน ไม่กระจายเหมือนคราวโควิด สิบเก้า และขึ้นอยู่กับว่าช่วงไหนดวงเมืองจะตกมากน้อย บางเหตุการณ์จะเกิด เพราะความย่อหย่อนในกฎเกณฑ์ หรือความผิดพลาดของมนุษย์ผสมโรง ส่วนน้ำน้อยกว่าปี หกห้า แต่พายุที่เข้าลูกจะใหญ่กว่า ระวังการซ่องสุม แอบซ่อนเทาๆ การเกิดของวิธีการและลัทธิใหม่ๆด้วย สุดท้ายนี้ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ที่มาถึง โหนพินโยได้ฝากย้ำเตือน ระวังถึงการโคจรของดาวมฤตยู กับราหูมาทับดาวเมือง ที่จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสำคัญ รวมทั้งโรคภัยไข้เจ็บที่รุนแรงในช่วงต้นปี ในหลักโหราศาสตร์เป็นวิชาความรู้ที่ใช้ในการเตือนภัยเป็นเครื่องมือของการตัดสินใจ โหราศาสตร์ศึกษาทีละเรื่องของเวลา ซึ่งต่อเนื่องกันไม่ขาดสาย จากอดีตมาสู่ปัจจุบัน จากปัจจุบันไปสู่อนาคต เพราะโหราศาสตร์ก็สอนเราว่า ถ้าเราทำอดีตดีปัจจุบันมันก็ต้องดี และเมื่อทำปัจจุบันดีอนาคตมันก็ต้องดี อดีตเป็นรากฐานปัจจุบัน ปัจจุบันก็เป็นรากฐานของอนาคต อนาคตที่ใกล้ๆก็เป็นรากฐานของอนาคตที่ไกลๆออกไป ถ้าเราทำปัจจุบันให้ดี หวังว่าอนาคตก็คงจะดี ฉะนั้นหลักโหราศาสตร์ก็สอดคล้องกับหลักศาสนา ว่าทำดีก็ได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่ว